เหนือจากเทศกาลดีแบบนี้แล้ว ขอบอกนิดหนึ่งว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันดีๆ ที่น่าประทับใจของน้องหยิ่นครับ
อ่า
นั่นคือวันรับปริญญาบัตรครับ
อ่ะพูดถึงรับปริญญา เพิ่งรับมาวันที่ สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ จบจากที่ไหนมาคะ
ใช่ จบจากที่มสวครับใช่
จบคณะอะไรคะ
อ่า
จบวิศวกรรมศาสตร์ครับผม
วิศวะอะไรหน้าตาดีขนาดนี้
เออ
บริษัทไหนขาดแคลนวิศวะไหมคะ
อะไรนะฮะ
บริษัทไหนขาดแคลนวิศวะไหม พี่หางานให้แล้วไง
อ๋อ
ในอนาคตเราต่อยอด นอกจากเป็นนักแสดงแล้วเป็นที่รักของหมูยอแล้วเรายังมีเป็นอาชีพเป็นวิศวะต่อ
ความความรู้หายไปหมดแล้วเหลือเหลือเปิดปิดคอมได้อย่างเดียวตอนนี้
เดี๋ยว
อืม นะฮะ
ลืมไปหมดแล้ว
แล้วตอนที่ไปรับตื่นเต้นไหม ตอนที่ไปรับปริญญาอย่างพี่อ่ะ เมื่อประมาณย้อนไป ยี่สิบ ปีมาแล้วอ่ะ ตอนที่รับรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นมากจังหวะที่รับปริญญา
กี่ปีนะยี่สิบปีได้แล้วโอ้โห
ยี่สิบ ปีมาแล้ว แสดงว่าพี่หน้าเด็กใช่ปะล่ะ
ใช่ครับใช่
อ่านะฮะ
เยี่ยม
ตื่นตื่นเต้นไหมเหรอ
อ่ะ ตื่นเต้นไหมคะ
ถามพี่หยิ่นหน่อยแล้วกันครับว่ามีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับคุณไหม
อ๋อครับ
เพราะตอนนี้มีคนรอนานมาก
อะไรฮะ
มีคนรอนานมากอ่ะมีอะไร
มีอะไรอยากจะบอกไหม
อ๋อ
อยากจะบอกแฟนคลับไหมที่ร่วมยินดี
ที่มาร่วมยินดีใช่ไหมครับ
นะฮะ
ใช่
เฮ้ยจริงๆผมไม่โอ้โห ถ้าเกิดใช้คำว่าทุกคนที่มาร่วมยินดีมันบางคนเขาอยากจะมาแต่มาไม่ได้ใช่ไหมก็ผมใช้ว่าทุกคนที่ผมลนไปหมดแล้วนะเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ <laughs> เออ นะฮะ
ก็ ก็รู้สึกดีใจแล้วกันคือโหคนเราเรียนจบ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็มีคนยินดีซึ่งอีกอีกพันๆคนเขาก็เรียนจบอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งแล้วกันที่มีคนรัก
อ่ะ อืม ครับ
มากมายขนาดนี้ก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนมากๆครับโอ้โหบางคนมาตั้งแต่เช้าเพื่อมาบางคนข้ามจังหวัดอะไรเงี้ยการทำแบบนี้เพื่อคนคนหนึ่งได้ผมรู้สึกว่า
อืม
ผมผมดีใจมากที่มีแบบนี้เกิดขึ้นก็ขอบคุณทุกคนที่น่ารักมากเลยนะครับผม
อยากดีใจกว่านี้ไหม
อ่า
อยากดีใจกว่านี้ไหม
ก่อนจะดีใจอะผมล้นไปหมดแล้วมาฮะเอาให้หมดเลย
อยากดีใจกว่านี้ไหม อ่ะ หันหลังค่ะ
อะไรครับเนี่ย
ว้าว
ที่จัดระเบียบกันน่ารักมากทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือด้วยนะครับที่ ที่เราได้บอกไว้
น้องแบบว่าให้ทางดีมากน่ารักมากที่จะฝากนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากเยี่ยมทุกท่านเยี่ยมมากเยี่ยม ตบมือห้าครั้ง ดังกว่านี้ ต่ออีกห้าที แล้วลุกขึ้นยืนรอเล่นรอเล่น โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วก็นั่นแหละฮะอย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคลิปด้วยนะคะ
ว้า
อ้า
ว
อ้า
เวอร์เวอร์เวอร์
ฮัลโหลอ๋อ
อ้าวมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ครับ
ลงไปเปลี่ยนไมค์มาแล้วนะ
ฮะ
ไปเปลี่ยนไมค์มาแล้วนะ
ว่าแต่ถืออะไรมาด้วยอ่ะ
ก็ไม่เดิมไปแหละ
อ่ะถืออะไรมาถืออะไรมา
อ่ะถืออะไรมา
ก็มันเป็นผมก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร
อ๋อ
เป็นเป็นเอ่อตุ๊กตาครับตุ๊กตา
อ่า
เป็นกล่องเพลงเนาะ
นะครับเป็นเป็นเป็น
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
อื ม
น่ารักไหมคะ
น่าน่ารักน่ารักครับแต่ตอนกลางคืนอย่าหมุนเองแล้วกันนะ
<laughs>
<laughs>
อ่านะฮะก็เป็นของขวัญจากน้องวอนะครับถามน้องวอหน่อยแล้วกันครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่เห็นพี่หยิ่นของน้องวอประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ภูมิใจในตัวเขามากแค่ไหน
นี่ก็เข้มข้นซะเหลือเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วอพี่วอ
อ๋อ
ฮะ
พี่วอมี
อ่าอ่าฮะ
พี่ก็
พี่วอภูมิใจยังไงบ้าง
รู้สึกว่า ก็ภูมิใจครับภูมิใจที่
สลับกับอ่าฮะ
ที่เขาเขาจบมาเพราะว่าเขามาติวกับผมตลอดจริง ที่เขาจบได้เนี่ยก็เพราะผมล้วนๆ
เดี๋ยว
จริง
คือเราก็อวยตัวเองได้เลยว่าที่เขาจบมาได้ทุกวันนี้เพราะว่าเรานั่นเอง
อ่ะ เราเป็นแบ็คนี่
เอ่อแคลคูลัสอะไรอย่างเงี้ยไทแรนโนซอรัส
นี่
ทุก
อ่า
เดี๋ยว
อย่าง
อันนั้นคนละภาคส่วนแคลคูลัสเป็นเลขแคลคูลัสอีกอันหนึ่งอ่าโอเค
อ๋อ ก็ก็ยินดีด้วยครับยินดีแล้วก็รู้สึกดีใจที่เขาที่เขาทำสำเร็จใน
นะคะ
part ของการเรียนแล้วตอนนี้คือการใช้ชีวิตแล้วคุณไม่มีใครตัดเกรดแล้วว่าว่าง่ายๆว่าชีวิตคุณแบบสามารถวัดได้ด้วยตัวเองว่าความพอใจของคุณอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยคุณชอบอะไรคุณก็ทำอย่างนั้นนะฮะแล้วก็นั่นแหละขอให้ใช้ชีวิต
ครับ
อย่างมีสติแล้วก็สนุกไปกับมันพร้อมกันนะครับ ครับผม
อ่านี่
ปรบมือหน่อยจ้า
อ่ะอ่ะอ่ะ ยินบ้างยินบ้างวันนี้มีอะไรจะบอกบอกบ้างครับ
ก็โหขอบคุณนะขอบคุณ ขอบคุณโหผมได้คำอวยพรจากคุณแต่ละที่แล้วก็ไม่ค่อยจะซ้ำกันเลยนะรู้สึกว่าดีดีใจดีใจ ดีใจที่ นั่นแหละพูดไม่ถูกก็ขอบคุณคุณด้วยขอบคุณทุกคนนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมมีวันนี้ด้วยใช่นั่นแหละครับขอบคุณครับ
ครับผม
อ่านะฮะ
ขอบคุณนะคะ
แน่นอนว่า ในวันที่พิเศษสุดทางเดอะมอลล์ก็ไม่ได้ไปร่วมแสดงความยินดีก็วันนี้ก็แสดงความยินดีกับน้องหยิ่นด้วยนะครับปรบมือหน่อยแล้วนะครับ
ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะแน่นอนว่าต้องขอบคุณนะคะหยิ่นวอร์ที่มาร่วมสนุกนะคะแล้วก็มาสร้างเสียงหัวเราะในวันนี้ค่ะรวมถึงยังขอบคุณนะคะบ้านหญิงวอร์ Family Official นะคะที่เอื้อเฟื้อคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็สร้างรอยยิ้มนะคะให้กับทั้งสองท่านแบบนี้นะคะวันนี้มีความสุขไหมคะ
มี อ่ะท้ายที่สุดครับทั้งสองคนมีอะไรอยากจะบอกถึงแฟนคลับรวมถึงทุกคนที่สนับสนุนเราสองคนบ้างครับ
ก็ขอบคุณที่มาในวันนี้ฮะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับกับที่ดูอยู่ในจอด้วยแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอนะครับไม่ว่าจะช่วงเวลาไหนก็แล้วแต่แล้ววันนี้ก็มันเป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนผ่านไปปีปีใหม่นะครับก็ยินดีนะครับยินดีมากๆทุกวินาทีตรงนี้ที่ได้อยู่ด้วยกันกับทุกคนนะครับทั้ง ในจอด้วยนะฮะก็ ดีใจที่ได้เจอทุกคนครับผม
ขอบคุณคร
ถามว่าอะไรผมไม่รู้
ับ
ใช่ไหมผมสมตอบถูกไหม
มีอะไรอยากบอกแฟนคลับ
ถูกถูกถูก
ผมตอบ
เลย
ถูกอ่ะ
ถูกใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่ะ
ตามผมแล้ว
ครับ
ใช่
สินะ
ผม
ตอน
ได้เลยโอเค เอ่อเป็นการนั่นแหละผมรู้สึกมีความสุขมากๆนะที่ได้อยู่ร่วมกับทุกคนในค่ำคืนนี้ก็เรามาข้ามปีไปด้วยกันไหม
อ่ะ
ถือว่าถือว่าข้ามปีไปด้วยกัน
ถือว่าข้ามปีไปด้วยกันนะ
เดี๋ยวทุกคนก็ไปตุ้มกันอีกที่หนึ่งต่อไปด้วยกันนะ
อ่ะ
<laughs>
<laughs> นั่นแหละ แล้วก็ขอรู้สึกดีใจที่ข้ามปีอยู่ทุกคนแล้วก็อวยพรเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันรู้สึกว่าขาดตกบกพร่องไป ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำตามเป้าหมายตัวเองได้ในปีหน้าแล้วก็อะไรที่ทุกคนเคยผิดพลาดไปนะครับอยากให้ทุกคนเอาตรงนั้นไปเป็นบทเรียนแล้วก็ อะไรที่เคยทำไม่ดีกับใครไว้ก็เรียนรู้แล้วก็เป็นคนใหม่
ครับ
เป็นคนที่น่ารักของสังคมนะครับผมเราจะได้น่าบ้านเราจะได้น่าอยู่ขึ้น
อืม
ครับผมแล้วก็นะฮะผมกลับมาที่สุขภาพกับความสุขครับ อยากให้ทุกคนมี เพราะว่ามันสำคัญกว่าเงินเยอะเลยครับผมนั่นแหละครับ
และนี่คือหยิ่นวอร์ค่ะ
อ่าอะไรนะ